คือว่าเพิ่นเฮ็ดดีเด้
เฮ็ดดี
เพิ่นเฮ็ดไล่ขึ้นมากกับพ่อให้ลูกทีมลูกวงนี่ได้มีรายได้พร้อม
ถูกต้องแล้ว
ทางบอดบิ๊กเพิ่นก็ใจดี
จ้า
เพิ่นให้ไล่ออกทางสื่อโซเชียลของช่องทางเพิ่นพอดีเฮาก็ได้มีงานพร้อม
เอา มูนี่ไล่ออกทางเพจหลักของโตเกียวมิวสิกเลย
ปกติกูก็ตั้มศาสตร์ซอยไหลอยู่เฮียนเสย แต่ว่าเพชรโนนตุนเพิ่นไล่สดเฮาก็ได้มาอาศัยหาอยู่หากินน้ำเพิ่น
ค่ะเอาเข่าเถาะ
ฮะ
เข้าสู้การประกวด
เอาพี่น้องต่อไปเฮาสิพาเชิญเบิง การประกวดมิสเพชรโนนตุ่นนะคะถ้าคณะกรรมการขา
ค่ะ
มิสเพชรโนนตุ่นวันนี้มีผู้เข้าประกวดทั้งหมด6หมายเลข
6 คนนั่นเองค่ะ
6 คนเฮาสิเริ่มประกวดเลยเนาะค่ะเนาะ
เอาเริ่มเลยค่ะ
เอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้เข้าประกวดหมายเลข1ค่ะ
ไป
เอาไปอยู่ทางคุณนี่การประกวดนางงามอุ้ยมาคือนางงามร้อยกระทงแต่แล้วค่ะ มีกระทงแต่งแก่จักอันบ่ค่ะ
นาจังเมื่อ
สิมาให้นางงาม เรียนเชิญค่ะขอเชิญนางงามหมายเลข1ค่ะ
ค่ะ ใช่ล่ะ
ปล่อยโซเลยลูกปล่อยโซเลยปิ๊บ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 
เอาไม่เห็นแต่หัวคือกระสือแท้
มาแล้ว
ถือมาแล้วค่ะ
อุ้ย มาด้วยพ็อปด้วยนะคะ
โอ
นางงามหมายเลข1น้องเยาวเรศ
้
เปรตวัดสุทัศน์
แท้
แมนบ่ฮือ
แม่นบ่ล่ะ
แมนอยู่
เขียนถืออยู่เนาะ
<laughs> น้องเยาวเรศ มาในชุด อีเกียนะคะ
บ่แมนบ่แมน
ชุดเนี่ยมันคือข่างข้าวแท้เนาะ
บ่แมนสุดอีเกีย มาในชุดสีแดงเมนหมาค่ะ
<laughs>
สัดส่วน6 4 4 600 คูณ 100
ตอนนี้น้องเยาวเรศ
ส่งเข้าประกวดโดย
โดย
วัดบ้านหนองหลูบนี่แหละค่ะ
น้องมีพ็อปส่วนตัวมาด้วยนะคะ
โอ้ผมสวยนะคะ แต่หน้าเหี้ยค่ะ
ค่ะ
โอ้
น้องเยาวเรศของเรา หนูหนูอย่ายกมือแม่นึกว่าหนูตายน้ำ
โอ้สวยมากนะคะ
วัน เลขหนึ่งกระติดกับหัวหามเลย ขอเสียงปรบมือให้กับนางงามหมายเลข1ด้วยค่ะ
ปรบมือให้นางแน่กันนาลา
เรียนเชิญนางงามหมายเลข2ค่ะ
หมายเลข2พร้อมแล้ว
ค่ะ หมายเลข2บ่มี หมายเลข2บ่มีเรียนเชิญนางงามหมายเลข3ค่ะ
หมายเลข2มารับเบอร์ละกัด บ่มาประกวด <laughs> กูบอกไปรอบนึงแล้วมึงระวังเด้อ
เวทีแบบไหนนี่ค่ะท่านหัวหน้าเพชรโนนตุน
เอาข้ามไปที่หมายเลข3เลยค่ะ
นางงามหมายเลข3
โอ้ไม่สักยัน5 แถวเหรอนะ
โอ้โห หุย อะไรเหลี่ยมแวบตองแรงมาหนึ่ง
ฮะ
อะไรบูเหลี่ยมแวบมาหนึ่ง
อ๋อ เห็นแวบๆเหมือนกัน
โอ้ ตอนนี้รองเท้าของเธอขาดไปแล้วหนึ่งข้าง นางงามหมายเลข2น้องอนิต
ฮะ
อะไร
อนิชยาพร
ไม่ค่ะ
อนิจยังสนะ
อนิจจาวัตสังขาราค่ะ
ซื้อมาคือบทสวดแต่ยี่หามึง
น้องมาในชุดราตรี
โอ้ลาตีกุหลาบนะคะ
ไม่ค่ะพรุ่งนี้จะลาตายค่ะ
โอ้โห ชุดเนี่ยดอกกุหลาบอยู่
จ้า
แต่ว่าหน้าที่ใช้ดอกหนาง่วไปฉัน
ชุดของเธอปักด้วยดอกไม้เป็นพวง
ค่ะ
ดูจากหนึ่งก็เหมือนพวงหลีด
สัดส่วน16 16 16สูตรปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ โอ้
ผมของเธอมาในผมสีแดง
ค่ะ
ไม่ได้ย้อมนะคะ
ทำยังไงล่ะ
เพี้ยลงค่ะ ขอบคุณน้องอนิตด้วยนะคะ
สวยมาก
ตอนนี้น้องกำลังโชว์ตัวหมุนสัก3 รอบ ค่ะ ครบ 3 รอบแล้ว
โอ้
เผาได้เลยนะคะ
ทำยังไง ว่าเป็นศพ
ไม่ใช่ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องอนิตด้วยค่ะ
หมายเลข3 ผ่านไปแล้วค่ะ
ขอเชิญนางงามหมายเลข 4เลข2ประมาณอีหลีติสู
พร้อมแล้ว บัวมาแสดงว่ามืออื่น
ติ
<laughs> แสดงว่ามืออื่นสิบ่มีสอง
มาแล้วนะคะนางงามหมายเลข4
โอ้ดูด้านหลังเหมือนแป้นปีกมากเลย
โอ้โห
โอ้แหวกหลังนะคะมีขนยอยลงมาด้วย
นางงามหมายเลข4ของเรา คงจะไม่ค่อยเข้าใจสภาพอากาศนะคะ
<laughs>
ร้อนขนาดนี้ไม่รู้ว่าใส่มาทำไมเสื้อ
ชื่อว่าหยัง
นางงามหมายเลข
ชื่อว่า
4น้องก๊อฟนะคะ
โอ้
ปกติแถวบ้านจะเรียกลูกก๊อฟ
แถวบ้านเรียกลูกกอล์ฟ
ค่ะแต่ถ้าเข้าไปในหมู่สงฆ์จะเรียกว่าสีกากอฟค่ะ
แหม ตายหลวงพ่อ มามีมารยาทคักแท้
กราบงามๆกราบหนึ่งนึกถึงพระพุทธกราบสองนึกถึงพระธรรม
จ้า
กราบสามนึกถึงพระสงฆ์ กราบสี่นึกถึงพระอีงาง
และกราบห้านึกถึงพระสังกัจจายค่ะ
นางงามหมายเลข4เธอมาในสัดส่วน สูง80 เซน ว่านางงามจะไหนมาแคะแถว
ดูถูกนางงามกูหลาย
ฮะ
ว่าแมน80
กี่เซนคะ
83โอ้แค่หอดกี่ดังโอ้ย เอา
นางราวของเรา
โชว์หุ่นสิคะ
โชว์หุ่นอันเซ็กซี่อันสวยงาม
อย่าเดินมาใกล้ เดี๋ยวอย่าเดินมาใกล้กรรมการค่ะ
ทำไมคะ
ขี้เดียด โอ้
เดินในท่าอันสะสวย สลวยสวยงาม
ค่ะ
นางงามมีความเป็นมืออาชีพ โชว์ยิมนาสติก ปกติเต้นแอโรบิกแถวศาลากลางบ้าน up and down up and down up and down โอโอโออิงอาอาอีชัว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 ลอยลายลอยลาย
โอ้ ปกติชอบเต้นแอโรบิก
ใช่ค่ะ
สัมพอใส่ตุ้มหูเหมือนฮูลาฮูปเลย สวยมาก
นางงามหมายเลข4มีมารยาทงามโอ้ยขนาดดิฉันฝันเห็นดิฉันก็ไข้3 วันแล้วนะคะ
ทีหลังอย่าหันเสาอากาศมาทางพิธีกรสิคะ
ไม่ใช่เสาอากาศนะคะนั่น
อะไรล่ะ
หลุมดำ ขอเสียงปรบมือให้กับนางงามหมายเลข4ด้วยค่ะ
โอ
เรีย้นเชิญนางงามหมายเลข5ค่ะ
มาแล้วค่ะ
เอาเลข2บามาอีหลีติสู
บัวมา เรียกสองน็อกไปแล้วเรียบร้อยโอ้
อะไรคะ
หมายเลข5ไม่ต้องดูชื่อในกระดาษที่ฉันก็รู้ว่าใคร
ใครคะ
อัชราภาเพลิน
บอแมน
ว่าแมนบ่ผู้ใดสนะ
นางงามหมายเลข5น้องหง
โอ้ น้องหง
ค่ะ
หงหยังละเอีย
ไม่ใช่หงแดนมังกรนะคะ
หงทองหรือเปล่า
หงตี
อะไรหงตี
ก็หงตีนั่นแหละค่ะ อย่าให้แปลกลับเลยมันทุเรศ
ค่ะเอาเดิน
เอาเรียนเชิญลงมาค่ะจะให้สักอนิจจาก่อนไหมคะ
โอ้
สัดส่วนของเธอ
เท่าไหร่ล่ะ
ไม่ต้องวัดค่ะดูที่โอ่งแดงเลยนะคะ เท่ากันค่ะ
ค่ะโอ
ก้าว้ที่1ยุบหนอก้าวที่2พองหนอ
เออ
ยุบหนอพองหนอ ที่ยุบหนอนี่เวทียุบนะคะ
โอ้
นี่แหละค่ะ เพื่อนกันกับน้องหมูเด้งค่ะ
อะเดี๋ยว อย่าเดินมาถึงพิธีกรค่ะ
ทำไมคะ
กุยค่ะ
หมายถึงว่านางงามกุย
กูกุยมึงนี่แหละ
กัดกันเองแล้วบาดนี้
ไปแล้วไปแล้วโอ
นางงามหมาย้เลข5
สายเอว
มาในลีลาที่อ่อนช้อยงดงาม เดินเบาๆนะลูกนะ เวทีเขาตั้ง3 เดือนที่แล้วนะ
เนี่ย
โอ้โห
ผมสวย
ผมสวย
ชุดสวย
ชุดสวย
แต่ใส่เกือบคีบค่ะ ใส่ อยากถามคำเดียว
ทำไมคะ
ใส่มาหาพ่อมึงเหรอคะ ทำไมไม่ใส่ส้นยองเหมือนเพื่อน
เดี๋ยวเขาก็ถามกรรมการกลับคืน
ถามว่า
จักกูลืม
<laughs> อีปอบเลย
สมองกินกูแล้ว
เอาพูดต่อไปเลย
นางงามหมายเลข5ผ่านไป
ค่ะ
ต่อไปนางงามท่านสุดท้ายหมายเลข6ท่านสุดท้ายบ้างเหรอโอ้อีก2คน
อีกสอง
ต่อไป โอ้มันขาหมายเลข2เนาะ ต่อไปนางงามหมายเลข6เชิญค่ะ
อย่าเฝ้าไหล
โอ้โห สวยมาแต่ไกล
ค่ะ
ไหว้
แน
โค้ง
่
ไหว้ย่อ
มีมารยาทนะคะ
ตอนนี้นางงามหมายเลข6แล้วน่าสงสารนิดนึงนะคะ
เอา คือว่าน่าสงสาร
เขาป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะ
แน่
เพิ่งไปทำคีโมมานะคะนี่
ไม่ใช่
อะไรเหรอ
เขามาในทีมในหมากแต่
นางงามหมายเลข6มีชื่อว่าน้องอัน
โอ้ น้องอันอัน
ไม่ค่ะ
อันหยังสนะ
น้องอันทะค่ะ
ถึง
ถ้าไม่เชื่อดูจากหัวเขาได้เลยนะคะ เชิดสิงโตฮึบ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 
โอ้ โฮโฮจะบ่โฮชีจะบ่ชีจะบ่โซจะบ่โฮโฮ
เอา
โอ้ย เวทีฮอดนี้
นางงามหมายเลข6คะ หิวข้าวเหรอคะ ยกแขนขึ้นหน่อยค่ะ ทำไมเอาสาหร่ายมาด้วย
อุปาทลืมเห็น มองไกลๆผ่านกล้องอาจจะนึกว่ายันนะคะ
อะไรคะ
ที่จริงไม่ใช่ยันค่ะ
เป็นอะไรคะ
ขี้กาก <laughs> โอ้
เดินโชว์ตัวนิดนึงนะคะ
สีชุดสวยมากเหมือนทาสเก่าเลยค่ะ
นางงามหมายเลข6 เธอมาในชุดนางเงือก
จ้ะ นางเงือกโอ้ย
เป็นเกล็ดปลา
เก็บรายละเอียดดีมากดูขาใส่ถุงน่องขนสัตว์ด้วย
ก็วันนี้มาในธีมสัตว์ค่ะเพราะชุดของเธอก็ลาย
ทีมสัตว์ ลาย
นี้ไม่ใช่ลายเกล็ดปลานะคะ
อะไรคะ
ลายตัวเฮี้ยค่ะ เธอสวย
ว่าให้สุภาพแน่ว่าละนุช
อ๋อเหรอเธอสวยมากเลยนะคะหุ่นเธอนี่เพียว โอ้โห ยืนหมายเลข5กับหมายเลข6ไม่ใช่เลข5กับเลข6นะคะ
เลขหยังสัน
เปลี่ยนเป็นเลข10ค่ะ
โอ้มืออื่น10เนี่ยลอยคุณลอย
ต่อไปนางงามท่านสุดท้ายเรียนเชิญค่ะ
ท่านสุดท้าย โอ้สุดท้ายแล้วค่ะ
หมายเลข 7
หมายเลข7
หมายเลข2บ่มาอีหลีติสู
อย่าไปถามหาถอกันมาเห็นแต่โดนแล้ว
ลุ้นนะคะนางงามหมายเลข7จะเป็นใคร มาแล้ว โอ้โห
โอ้
เธอมีพร้อมการแสดงมาด้วย ดูสวยมาแต่ไกล วันนี้เธอมาในชุดม่วง นางงามหมายเลข7
ค่ะ
เธอมีนามว่า น้องนุช
อ๋อ นุจริน
ไม่ค่ะ
นุชหยังสนะ
ชื่อเต็มของเธอคือ
คือ
โทเอ๋ยมนุษย์
โอ้
ชื่อนี้พ่อแม่ตั้งให้มาแต่กำเนิด
หนาจังสิกะกล้าเป็นมนุษย์นั่นบ่
เพราะตอนที่เธอคลอดเธอไม่ได้คลอดแบบธรรมดา
คลอดจังได
เธอตีลังกาออกมา
สงสัยแม่ของเธอเรียนยิมนาสติก
ใช่ค่ะ ตอนนี้น้องนุช
ชุดสวยอยู่แต่ทำไมมึงไม่ถอดช่วงยีนคะ
เธอมีการแสดงรอชมค่ะ
โอ้
ปูศาสตร์ปูศาสตร์แล้วก็ เต้นใส่ศาสตร์เต้นใส่ศาสตร์ดอกเด็ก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 ชูวับชูวับลาลาลาเด็กชายคนนั้นช่างง้อยเหงาในมือของเขาดมทินเนอร์เด็กหญิงคนนั้นช่างซึมเศร้าทั้งเธอและเขาดมทินเนอร์ฉันผ่านไปพบปะจบเจอรับรองบอกเธอว่าอันตรายชูวับชูวับลาลาลา
โอ้
โอ้โห
โอ้ เข่าขากันอยู่กับโคศก
จบการแสดงหรือยังคะ ตอนนี้ยังมีการแสดงต่อ
อ๋อบ่ทันได้แล้วทีนี่
ก็จะเดินไปฝั่งซ้าย
ค่ะ
ฝั่งซ้ายแล้วก็เดินมาฝั่งขวา
ฝั่งขวา
ฝั่งขวาแล้วก็เดินไปฝั่งซ้าย
เดินกลับไป
บ่มีเวียกเนาะอีนี่เนาะเอา
ป้าที่นี่คือช็อตมุกเปะเถอะป่ะ
นี่สะบัดผมค่ะตอนที่เธอสะบัดผม แมงสาบก็ออกมาอุ๊ย ครบแล้วค่ะสำหรับศิลปินทั้ง6ท่านนะคะ
หกท่านแต่ว่ามี7เบอร์นะคะ
มี7เบอร์